ครับ สวัสดีครับผมวันนี้ก็เจอกับผมช่างบอยร้อยวิอีกนะครับ วันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์นะครับ แต่ไม่เช้าละ 11 โมงแล้วนะครับ ส่งงานวันนี้นะครับ ลูกค้างานเร่งด่วนนะครับ มาจาก ปทุมเอ้ยไม่ใช่ปทุมอะไรนะ บางบัวทองครับผม ก็วันนี้มาใส่ ลูกค้านะครับเขามาใส่เป็นคันที่2นะครับ ก็กิจการพี่เขานะครับรุ่งเรืองเราก็ขออวยพรให้พี่เขานี่ครับ กิจการรุ่งเรืองนะครับ ผมเงินทองไหลมาเหมือนสายน้ำนะครับ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองไม่มีสะดุดนะครับ ผมลื่นไหลไปตลอดนะครับร่ำรวยร่ำรวย กันชนท้ายร้านเราครับผม ไปพร้อมไฟไปพร้อมลิ้นครับ กันชนท้ายแต่งนะครับ ผมหนึ่งซ่าตู้ซิ่งชลบุรีครับผม อยากได้สนใจติดต่อผ่านช่างบอยร้อยวิก็ได้นะครับ ราคากันชนท้ายอย่างเดียวนะครับ ผม กันชนท้ายกับลิ้นนะครับ กับไฟนะครับ
เดี๋ยวมีคาร์บอนแล้วนะ เดี๋ยวหยิบให้ดูเลย
8,500แต่ถ้าเป็นลิ้นคาร์บอนมีแล้ว แต่ไม่ใช่ราคาเดียวกันนะครับ คนละราคานะครับ
ยายไหน ยาย
นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูลิ้นคาร์บอนนะครับ เดี๋ยวจะมี พี่ๆเขาหยิบลิ้นเทียบให้ดูนะครับ ผม
งาน
นี่ครับ
ของเราไม่มีโพรงนะล่างบน
ครับไม่มีโพรงล่างบนครับ งานไม่มีโพรงนะครับ
หาก็ดูเลย
ครับงานละเอียดอยู่นะครับ ผม
สองชิ้นประกบไม่ใช่แบบชิ้นเดียว
เป็น พี่เขาบอก2ชิ้นประกบไม่ใช่แบบชิ้นเดียวนะครับ ผม
จะเป็น ถ้าจะเอาตัวนี้ก็ได้
จะเอาเป็นเดิมๆก็ได้นะครับผม
จะเอาแบบนี้ก็ได้เพราะมันแยกชิ้นกันอยู่แล้ว
จะเอา พร้อมแยกชิ้นนะครับ ลิ้นเป็นคาร์บอนนะครับ กับไม่คาร์บอนนะครับ ผม
สวยข้อแบบ
ก็จะสวยกันคนละแบบนะครับ ดูกันชัดๆเลยครับผม นี่นะครับ
สนใจหลังไมค์เลยอันนี้
ครับผม สนใจติดต่อหลังไมค์ได้นะครับผม หนึ่งซ่าตู้ซิ่งชลบุรีหรือช่างบอยร้อยวินะครับ คอนเซปต์เราก็เหมือนเดิมนะครับกันชนท้ายไม่ได้ซีลซิลิโคนนะลูกค้าไม่ชอบซีลนะครับผม ส่วนสเกิร์ตข้าง ด้านข้างครับ ด้านนี้เป็นด้านขวานะครับ ด้านขวา นี่นะครับผมด้านขวานะเรา ซีลซิลิโคนให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าแล้วไปดูด้านซ้ายกันนะครับไป นี่ครับผมส่วนด้านหน้านะครับ ลูกค้าก็ใส่รอบคันนะครับ วันนี้ นี่ข่าวช่อง3นะครับ3ไอ้53ครับผม นี่ครับ ด้านหน้าครับ อาจจะตะกุกตะกักหน่อยนะครับ ของขาดวันนี้ยังไม่ได้เติม ซีลซิลิโคนครับผม ด้านหน้าซีลซิลิโคนหมดนะครับ
ดูความแนบชิดด้านข้างเลยพี่ ด้านท้าย
ก็ งานเรานะครับมีติดสติกเกอร์ให้นะครับกันชนท้ายสเกิร์ตข้างกับสเกิร์ตหน้านะครับผม
ด้านข้างท้ายเลยพี่แนบชิดนะ
นี่ครับซีลซิลิโคนเหมือนกันครับ ทุกอย่างตรงศูนย์หมดนะครับผม
ท้ายมันพี่ด้านข้าง
เดี๋ยวไปดูท้ายกันนะครับ
ชี้เขาดูด้วย เพราะว่าของเราไม่มีซิลิโคนแล้วกิ๊บตรงไหนชี้เขาดูเลย
คอนเซปต์เราก็ยังเหมือนเดิมครับผม โอ้ยกล้องไม่โฟกัส นี่ครับผมหมุดนะครับจากศูนย์อยู่เหมือนเดิมครับ ผ้า ซุ้มล้อนะครับ ตรงศูนย์ทุกอย่าง ไม่ซีลซิลิโคนครับ เนียนตานะครับ คอนเซปต์เข้าศูนย์หมดครับผม นี่ครับ เห็นกันจะจะไปเลยนะครับผมส่วน ฝาท้ายครับฝาท้ายศูนย์มาอยู่แล้ว ร่องนะครับ เสมอกันนะครับผม ไม่มีโดนนะครับสายฝา ในกล้องอาจจะไม่ชัดอาจจะมืดๆนะเพราะกล้องไม่โฟกัสนะครับผมย้อนแสง